เขาจูบกันแน่แล้ว เขาหอมกันแน่แล้ว <laughs> โอ้ยเพลงเก่าเก่านะครับ เจี๊ยบถึงขั้นโพสต์บอกโพสต์เป็นเนื้อเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์ไอเราก็เออมันร้องยังไงวะไอเราก็ไปเปิดดูโอ้ยมันร้องอย่างนี้นี่เอง โหเสียงโห อะไรสักอย่างนี่แหละครับแอดมินก็ลองไม่ได้ ลองไปเปิดฟังกันดูครับเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับนี่แหละเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขากำลังแต่งกันอยู่ข้างบ้าน นะ เขาก็โหฮิวโห เสียงเครื่องไฟดังเขาหอมกันแน่แล้วเขาจูบกันแน่แล้ว <laughs> นะฮะ <coughs> เป็นเพลงที่เนื้อหาดีนะครับก็ส่วนอีกคนก็นอนทำใจอยู่ข้างบ้านฟังเครื่องเสียง งานแต่งงานเขาโหยโหยกันมีความสุขหวานเจี๊ยบเนี่ยนะฮะ เจี๊ยบ นะ โอ้ยอกคนอกหักก็จะประมาณนี้แหละคนอกหักก้าวไกลอกหัก <laughs> คิดว่านะครับจะได้แต่งงานกับเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวไม่รู้ใครเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะตอนนี้งงไปหมดแล้ว นะพิธาเป็นเจ้าบ่าวแล้วกันชลน่านเป็นเจ้าสาวนะคิดว่าจะได้แต่งงานกันมั่นหมายมั่นเหมาะสุดท้ายเขาไปแต่งกับเสี่ยหนู <laughs> นะฮะ โอ้ยนะครับคนเขาเรียกว่า ดวงคนมันเขาเรียกว่า ลิขิตนะมันคนมันไม่สมกันน่ะ เจ้าบ่าวมีคดี เต็มตัวมีแผลเต็มตัวขาก็อยู่ไปอยู่ในคุกอยู่ครึ่งนึงแล้วอ่ะ ใครเขาอยากจะไปแต่งด้วยอ่ะใช่ไหม นะครับเขาก็ต้องไปหาคนใหม่แต่งไปแต่งกับเสี่ยหนู ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เคยไล่งูเห่าตีงูเห่าอะไรเนี่ย นะไล่หนูตีงูเห่าเนี่ย เขาก็กลับมารักกันนะครับ นะ ก็สิ้นสุดนะครับเขาก็คงจะไม่กลับหวนมาหาก้าวไกลแล้วแหละก้าวไกลตอนนี้ยังฝันหวานอยู่นะ ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยยังบอกอยู่ยังฝันหวานอยู่บอก ก็ยังหวังให้เพื่อไทยเนี่ยกลับมาเถอะก็ยังง้องอนอยู่ นะง้องอนว่าเขาจะกลับมา <laughs> ยังฝันหวานว่าจะได้เป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้ นะครับเขาไปไหนต่อไหนแล้วเขาวิ่งแจ้นไปแล้วเขาโดนจับคุมถุงชนตอนนี้เขาไม่เอาแล้ว เขาประกาศเป็นมั่นเป็นหมายเป็นเหมาะหวานชื่นหวานเจี๊ยบกันอยู่นั่นน่ะ นะ จะไปเป็นมือที่สามหรอจะไปเป็นผ่านไฟเก่าหรอมันจุดไม่ติดแล้ว นะครับอย่าขาดกันแล้วตอนนี้เขาจดทะเบียนกันใหม่แล้วตอนนี้เขากำลังไปหาเขาเรียกว่า หาเพื่อนเจ้าสาวมาร่วมพิธีกันอยู่ นะ จะไปฮันนีมูนกันแล้วเขาจะเป็นแบบ รวมหอลงโลงกันแล้ว ประตูวิวาเข้าแล้ว นะครับเหลือแต่ไปทำพิธีกันอยู่ในสภานั่นแหละ นะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะพิธีในสภานี่จะ ญาติผู้ใหญ่เขาจะเอาหรือเปล่าญาติผู้ใหญ่อย่างสวเนี่ยนะฮะ <laughs> นะครับ แต่สงสารเจี๊ยบจังเลยอกหักนะต้องร้องเพลงอกหัก อกหักเพียงครั้งยังไม่ตาย นะครับ อกหักมาทางนี้มีที่ต่อให้ นะ <laughs> ร้องเพลงอะไรให้เจี๊ยบดินะแห้วจ๋าไหนลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิกินแห้วยิ้มนานๆ <laughs> นะครับกินแห้วไปก่อนนะกินแห้วไปก่อน ต้มใบบัวบกกินแห้วไปด้วย นะเป็นนายกทิพย์เป็นนายกรถแห่ไปก่อน นะครับ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ